สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ห้า ประเทศร่วมลงนาม ได้แก่ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ต่อมามีการขยายตัวมีสมาชิกเพิ่มอีกขึ้นอีก ห้า ประเทศ ได้แก่ บรูไน เวียดนาม ลาว เมียนมา และกัมพูชา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมมือกันในการเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม การพัฒนาวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศสมาชิก ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาคมอาเซียนพร้อมร่วมใจก้าวสู่เข้าสู่ ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัว ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลของประเทศสมาชิกต่างๆ เพื่อต้อนรับการรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยหนึ่งในเรื่องที่เราจะเรียนรู้คือ สัตว์ประจำชาติ เพราะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการเข้าร่วมประชาคม ดังเช่นคำขวัญที่ว่า หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง เอกลักษณ์ หนึ่ง ประชาคม สัตว์ประจำชาติของประเทศไทยคือช้าง ถือได้ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองกับชาวไทยมาช้านานจะเห็นได้ว่าจากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เช่นออกศึกสงครามมีการ ทำยุทธหัตถีด้านศาสนามีการเขียนจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวต่างๆของพระพุทธเจ้าที่มีช้าง นาราคีรี ช้างคีรีเมศ ช้างปริ โลยะ เข้ามามีส่วนร่วม รวมถึงช้างเผือกที่ใช้ บนธงชาติในอดีต เครื่องราชอิสริยาภรณ์และเป็นสัตว์คู่บุญญาธิการซึ่งเป็นเครื่องมงคลชนิดหนึ่งใน สัปดารัตนะแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ ประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมาลายู พบในป่าดิบชื้นของมาเลเซีย มักอาศัยในป่าผืนเล็กๆ ชอบอยู่ตาม ป่าเต็งรังที่ตั้งแต่ก็พบในป่าพรุด้วย ขนาดลำตัวจะมีขนาดเล็กกว่าเสือโคร่งอินโดจีน เล็กน้อย ลักษณะทั่วไปก็ใกล้เคียงกันมาก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า กฎหมายของมาเลเซียระบุให้ เสือโคร่งเป็นสัตว์คุ้มครอง อย่างเข้มงวดภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่า เสือโคร่งเป็นสัตว์ประ ประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ คือเสือโคร่งมาลายู มาเลเซีย สัตว์ประจำชาติคือ มังกรโคโมโตมีถิ่นอาศัยอยู่ บนอุทยานแห่งชาติ โคโมโตในอินโดนีอินโดนีเซีย อยู่ในวงศกุลเดียวกันกับเหี้ย ตัวโตเต็มวัยมีขนาดความยาวโดยประมาณ สองถึงสาม เมตร และมีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัม รูปร่างหน้าตาเหมือนเหี้ยชนิดอื่นทั่วไป แต่มีลำตัวใหญ่ และยาวกว่ามาก มีลำตัวสีเทา ออกดำกว่ามังกรโคโมโต เป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะบนเกาะโคโมโตและหมู่เกาะใกล้เคียงเท่านั้น โดยไม่พบในส่วนอื่นของโลกอีก มีอุปนิสัยดุร้ายชอบอยู่เป็นฝูง มังกรโคโมโตเป็นสัตว์กินเนื้อ เป็นอาหาร ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ สัตว์ประจำชาติคือควายนะคะ หรือคาราบาว เป็นภาษา ตากาล็อก เป็นสัตว์เลี้ยง ที่ใกล้ชิด กับงานเกษตรกรรมของประเทศทางเอเชีย เป็นสัตว์สี่ขา เท้าเป็นกีบน้ำหนักตัวผู้ ตัวผู้โดยตัวเต็มวัยโดยประมาณ ห้าร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัม ตัวเมียเฉลี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัม มีผิวสีเทาถึงดำ บางตัวก็มีสีชมพูนะคะ ที่เรียก ที่บ้านเราเรียกว่าควายด่อนนะคะ หรือว่าภาษากลางเรียกว่าควายเผือก มีเขาเป็นลักษณะเด่นเฉพาะตัว ปลายเขาโค้งเป็นวงคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ควายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ใช้แรงงาน ได้ระหว่างอายุ สองจุดห้า ถึง สาม ปี ช่วงที่ใช้งานได้เต็มที่คือระหว่างอายุ หกถึงเก้า ปี อายุโดยเฉลี่ยประมาณของควายคือ ยี่สิบห้า ปี ประเทศสิงคโปร์ เมอร์ไลออน สัตว์ประจำชาติของสิงคโปร์คือสิงโตทะเล ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของสิงคโปร์ ลักษณะของหัวเป็นสิงโตและตัวเป็นปลา ออกแบบโดยนายฟาเซอร์ บรูเนอร์ ถูกสร้างขึ้นโดยนายซิมนางเซง ช่างแกะสลักที่มีชื่อชาวสิงคโปร์ โดยส่วนใหญ่หากใครนึกถึงสิงคโปร์มักจะนึกถึง เมอร์ไลออนเป็นอันดับแรกเสมอ ประเทศบรูไน เสือโคร่งมาลายูพบในป่าดิบ ชื้นโดยมักอาศัยในป่าผืนเล็กๆ มีประชากรเสือโคร่งไม่มาก เสือโคร่งชนิดนี้ชอบอยู่ตามป่าเต็งรังที่ต่ำ แต่ก็พบในป่าพรุด้วย ขนาดลำตัวจะมีขนาดเล็กกว่าเสือโคร่งอินโดจีนเล็กน้อย ประเทศเวียดนาม สัตว์ประจำประเทศเวียดนามคือเสือโคร่งหรือเสือลายพาดกลอน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด กินเนื้อเป็นอาหาร น้ำหนักโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยหกสิบ กิโลกรัม มีขนลำตัวสีน้ำตาลเหลืองหรือเหลืองอมส้ม มีลายสีดำ พาดขวางตลอดทั้งลำตัวเป็นจุดเด่น อายุโดยเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ ปี นอกจากเสือแล้วยังมีมังกร มังกร แล้วก็ควายเป็นสัตว์ประจำชาติอีกด้วยนะคะ แสดงว่าประเทศเวียดนามมีสัตว์ประจำชาติ ควาย เสือโคร่ง แล้วก็มังกร ประเทศลาว สัตว์ประจำชาติก็คือช้าง สาเหตุที่ประเทศลาวใช้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ เพราะเดิมทีประเทศลาวเป็นอาณาจักรล้านช้างมาก่อน ซึ่งช้างที่พบในลาวนั้นจะเป็นช้างเอเชีย จะมีขนาดเล็กกว่าช้างแอฟริกา รวมทั้งมีใบหูขนาดเล็กกว่า มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ หกสิบ ปี ลำตัวมีสีเทา ตัวผู้มีงาขาวเรียกว่าช้างพลาย ถ้าไม่มีงาเรียกช้างสีดอ ตัวเมียเรียกช้างพัง ส่วนใหญ่ไม่มีงาปรากฏให้เห็น ในฤดูผสมพันธุ์มีอาการดุร้ายมาก ออกลูกครั้งละตัว ประเทศเมียนมา สัตว์ประจำชาติคือเสือโคร่ง หรือเสือเสือลายพาดกลอน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นเสือลายสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดด้วย มีขนลำตัวเป็นสีน้ำตาลเหลืองหรือเหลืองอมส้ม มีลายสีดำ พาดขวางตลอดทั้งลำตัว ซึ่งลายเส้นนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสือโคร่งแต่ละตัวจะมีลายไม่เหมือนกัน เปรียบเสมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ เสือโคร่งกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในทวีปเอเชีย ตั้งแต่เอเชียตะวันออกจนถึงตะวันออกกลาง แม้แต่พื้นที่หนาวเย็นอย่างไซบีเรียหรือแห้งแล้งเป็นทะเลทราย กัมพูชา สัตว์ประจำชาติก็คือกูปลีหรือโคไพล ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปีคศหนึ่งเก้าสามเจ็ด โดยพบในเขตป่าของกัมพูชา ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าบอส ซูวิลิ เป็นสัตว์จำพวกกระทิงและวัวป่า เป็นสัตว์กีบคู่ ตัวโตโคนขาใหญ่ ปลายหางเป็นพู่ขน ขนาดความสูง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร ขนาดลำตัว สองจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สองจุดสองศูนย์ สองสอง เมตร น้ำหนักโดยประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัม เป็นวัวป่าสายพันธุ์เก่าแก่ และได้ชื่อว่าเป็นต้นตระกูลของวัวบราหมันในปัจจุบัน ปัจจุบันไม่มีการรายงานการพบมานานแล้ว เชื่อว่าอาจจะสูญพันธุ์ หรืออาจจะยังพอมีหลงเหลืออยู่ในชายแดนไทยกัมพูชา